โสโครกสกปรกมอมแมมขนาดนี้อะ
อ๋อพอดีว่าเขามาสัมภาษณ์งานแล้วก็รองานอยู่นะคะ ตอนนี้เขาก็เลยแบบไม่มีอะไรทำก็เลยไปหาเก็บขยะมาขายอะไรอย่างนี้ค่ะ
เอาเป็นผู้ใดวะ อืมโอ๊ย มันตายคือมันยังมีชีวิตหายใจอยู่ เอา แม่นผู้ใดมานอนโคโลอยู่นี่ฮะ เอามึงเป็นอย่างคือมานอนอยู่หน้าบ้านกูนี่ฮะ
เออผมขอพักสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
บ่ได้ดอกมึงน่ะออกไปเลยออกไปแม่
เออผมเหนื่อยมากเลยอะครับผมขอนอนพักหน่อยได้ไหมครับ
เอา บ่ได้โม่งนี่มันบ่แม่นที่สาธารณะบ่แม่นว่ามึงคือสินอนมึงใดมึงก็นอนไปไปออกไปเลย ไปทำแม่เฮ็ดจงโปมีหยังอยู่นี่
เออ
หยังเออหยัง
คือผม
หิวข้าวว่าซั่นเถอะ โอ้ยกูคือสิบ่มีเงินให้มึงกินดอกเด้อเออเด้เดี๋ยวเดี๋ยวกูคือพ่อได้ว่ากูมีสามบาท มีสำนี้แหละ ยิบเอาทำแม่ เบิ่งหน้ากูเฮ็ดหยังเอาสะบ้อใส่หน่วยตาสะบ้อนี่ฟ้าวยิบแล้วฟ้าวไป เบิ่งดูนี่แต่งโตเสื้อกะขาดทรงกะขาดขี้โพกะเฮ็ดอึดฮึดอัดฮาดไป อย่ายืนโดนเดี๋ยวกูสิมีอารมณ์ ไปแม่ โย่มาล่อเลี้ยงกูอีกอ้วนอืดทืดเอ็ดเฮ็ด
ไข่ปิ้งครับ ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งไหมครับ ไข่ปิ้งครับ
พี่ครับ เออ ไข่ปิ้งนี่ขายยังไงอะครับ
ฟองละสิบบาทอะเอากี่ฟอง
เออ เออ คือเงินผมไม่พอครับ พอมีอะไรที่มันราคาสี่บาทบ้างไหมครับ
โอ้น้องไม่มีหรอกสี่บาทจะซื้ออะไรได้ แต่ถ้าหิวจริงๆนะ อืม
ขอบคุณครับ เออนี่ครับเงิน
ไม่เป็นไรหรอกเอาไปกินเถอะจะได้มีแรง
ขอบคุณมากเลยนะครับ ว่าแต่พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
จิมมี่
ขอบคุณนะครับ
สู้ๆแน่น้อง ต่อให้น้ำเย็นซ้ำใด ก็แพ้ไฟที่สุมใจเจ้า
สวัสดีค่ะคุณนายมาค่ะเดี๋ยวดิฉันช่วยนะคะ
ไม่ต้องช่วยแล้วฉันรอแกตั้งนานแล้วฉันจอดรถตั้งนานแล้วก็ไปไหนมาเนี่ยฮะ ชักช้าลีลา
ก็ก็กำลังมาช่วยนี่ไงคะ เออว่าแต่ทำไมคุณนายไม่หาคนขับรถสักคนมาช่วยขับรถล่ะคะคุณนายจะได้ไม่ต้องขับรถเองให้มันเมื่อยนะคะ
โอ๊ยนี่ไม่ใช่ว่าฉันไม่หานะแต่คนสมัยเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้อะหาคนที่ไว้ใจได้ยากมากเลยอะ เออแล้วแกมีญาติพี่น้องไหมล่ะเอาแบบคนที่ไว้ใจได้อะมีแนะนำไหม เออแต่ว่าต้องช่วยฉันทำสวนแล้วก็ทำงานบ้านได้ด้วยนะ อืมถ้ามี
ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวบอกนะคะ
อืม งั้นฉันเข้าบ้านก่อน
มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย
ไม่ต้องแล้วจ้ะฉันเดินสองก้าวก็ถึงแล้วนะจ๊ะ โน่นขยะหลังรถเอาไปทิ้งให้ฉันด้วยนะ
<laughs> ได้ค่ะ
อืม เร็วๆล่ะแล้วก็รีบไปทำงานต่อด้วย
บ่นอย่างเงี้ยใครจะหายากมาช่วยทำนะ โห อะไรเนี่ย นี่มันรถรถยนต์หรือว่ารถขยะวะเนี่ย ขยะเต็มเลย
ปิดรถให้เบาๆหน่อย
คุณนายกินจังเลยน้ำอัดลมเนี่ยไม่กลัวอ้วนหรือยังไงวะเนี่ย
อุ๊ย
เออเอ้ยฉันขอโทษนะคะคุณเออเป็นไงบ้างคะเจ็บตรงไหนไหมมาเดี๋ยวฉันช่วยค่ะมาค่ะอ่ะคุณ
เออผม ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ไข่ผม
เออ ฉันฉันขอโทษนะคะเดี๋ยวฉันซื้อให้คุณใหม่นะคะ เอ่อว่าแต่ คุณมาจากไหนเหรอคะ ใช่คนแถวนี้หรือเปล่าทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าเลย
เปล่าหรอกครับ ผมมาจากต่างจังหวัดนะครับ ผมเข้ามาทำงานในกรุงเทพ แต่ผมยังไม่มีงานทำเลยอะครับ
อ๋อ แล้วคุณทำอะไรเป็นบ้างอะคะ
ผมขับรถเป็นนะครับ แล้วก็ทำสวน ทำความสะอาด ผมทำเป็นหมดเลยนะครับ
จริงเหรองั้น ฉันพอดีว่าฉันเห็นว่าเจ้านายฉันนะคะต้องการคนขับรถพอดีงั้นเดี๋ยวฉันช่วยคุณนะ
ได้ครับ
คุณนายค่ะ
ดีครับ
นี่ พาใครเข้ามาในบ้านฉันเนี่ย
ก็ญาติฉันเองค่ะ ก็ที่เมื่อเช้าคุณนายบอกว่าให้หาญาตินะคะมาทำงานขับรถให้คุณนาย ฉันนึกขึ้นได้อะค่ะ ฉันก็เลยโทรหาเขาให้มาที่นี่เลยอะค่ะ
แล้ว สภาพทำไมโสโครกสกปรกมอมแมมขนาดนี้อ่ะ
อ๋อพอดีว่าเขามาสัมภาษณ์งานแล้วก็รองานอยู่นะคะ ตอนนี้เขาก็เลยแบบไม่มีอะไรทำก็เลยไปหาเก็บขยะมาขายอะไรอย่างงี้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนขยันมากเลยค่ะ
อืม
อืมอยู่เฉยๆไม่เป็น
เออแล้วชื่ออะไรล่ะเคยทำอะไรมาบ้าง
ชื่อบีครับ ผมขับรถเป็นนะครับ งานบ้านก็พอได้นิดหน่อยอะครับ
จะรอดไหมเนี่ย เออ ยายตอง แกบอกเรื่องเงินเดือนเขาหรือยังอะ
ยังเลยครับ
ฉันให้สองร้อยห้าสิบนะ นี่ฉันให้เยอะกว่าที่อื่นอีกนะปกติที่อื่นเนี่ยเขาให้วันละสองร้อยเองมาทำใหม่ๆอ่ะ
<laughs> คุณนายนี่สปอร์ตจังเลยนะคะ
แน่นอนเออแล้วอยู่บ้านฉันเนี่ยนะต้องทำสวนทำงานบ้านด้วยนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออ อ่ะ ยายตอง เดี๋ยว พาไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะ ฉันเหม็นจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ได้ค่ะ
กลิ่นขยะมันติดมาหรือเปล่าเนี่ย ไปไปไป
ได้ค่ะ
ทางโน้นนี่มันบ้านฉันห้องเธอข้างหลังโน้น อืมเผลอไม่ได้เลยนะนี่ โอ้ย ดูสิหุ้นตกหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อ ฮัลโหลครับ
เอ่อคุณบีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยคุณพ่อคุณป่วยหนักมากเลยนะครับ พ่อคุณน่ะอยากคุยกับคุณเป็นครั้งสุดท้ายครับ
จริงเหรอครับ
จริงสิครับ เราพยายามติดต่อคุณหลายวันแล้วนะครับนี่ก็ติดต่อเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ก็ติดต่อคุณไม่ได้เลย
เออ
นี่ถ้าคุณยังรักพ่อคุณอยู่เนี่ย คุณควรกลับมาดูหน้าพ่อคุณเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
นี่ นายบี นายได้ดูแลสวนให้ฉันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมต้นไม้ฉันตายหลายต้นแล้วเนี่ยฮะ มัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ หืม ต้นไม้ฉันเหี่ยวตายหมดแล้ว ดูสิเนี่ย ทำงานนี่ช่วยมากเลยนะ จะให้ฉันทำยังไงกับแกดี ไล่ออกดีไหม
เออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณนาย คือผมก็ดูแลอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าต้นไม้พวกนี้เดี๋ยวผมจะทำให้มันดีเหมือนเดิมนะครับ
เร็วๆเลย ไม่งั้นน่ะฉันไม่เอาแกไว้แน่
ครับ
อ่ะ
ตอง
พี่ก็อย่าไปถือสาคุณนายเลยนะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก พี่ชินแล้วอะ
แล้วพี่อ่ะเป็นไงบ้าง สีหน้าดูเครียดเครียดนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คือ พี่มีเรื่องทางบ้านให้พี่คิดนิดหน่อยอะ ตอง เดี๋ยวพี่จะกลับบ้านนะเดี๋ยวเย็นพรุ่งนี้พี่จะกลับมา
แล้วพี่จะไปทำอะไรเหรอพี่ ถ้าพี่มีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยพี่ยืมฉันก่อนก็ได้นะ แล้วถ้าพี่มีอ่ะพี่ค่อยเอามาคืน ถึงฉันไม่มีมากเท่าไหร่อ่ะแล้วฉันก็อยากจะช่วย
ไม่เป็นไรหรอกนะตองพี่ขอบใจมาก คือ เดี๋ยวพี่ทำธุระเสร็จแล้วเนี่ยพี่จะกลับมารับตองไปอยู่ด้วยนะ เราก็จะออกไปจากบ้านคุณนายยายประสานนี่สักทีอ่ะ ตองต้องเชื่อใจพี่นะ เก่งมาก
กินน้ำสิ
จ้ะ
จะได้ชื่นใจ
เดี๋ยวตองนั่งตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวสักพักแม่พี่ก็คงกลับมา
นี่ นี่มันอะไรกันเนี่ยพี่บี นี่บ้านพี่เหรอ ทำไมดูใหญ่จังเลย นี่ พี่ไม่ได้จนหรอกเหรอ พี่หลอกฉันใช่ไหมพี่หลอกฉันมาตลอดเลยใช่ไหม
คือว่า
บี นี่แกไปเที่ยวเมามาอีกแล้วเหรอ แกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลยนะ
นี่พ่อ พ่อจะบ่นทำไมล่ะครับ บ้านเรามีเงินตั้งเยอะแยะใช้กี่ปีกี่ชาติมันก็ไม่หมดหรอก ใช้แค่เนี้ย พ่อทำไมต้องบ่นผมด้วยพ่อจะเก็บไว้ทำศพพ่อหรือไงอะ
ฉันอุตส่าห์ส่งเสียแกไปเรียนจบเมืองนอกเมืองนา แทนที่แกจะกลับมาช่วยทำมาหากิน แต่แกกลับมาใช้เงินฉันอย่างสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้เหรอ แล้วต่อไปเนี่ยแกจะไปทำงานอะไรวะ
นี่พ่อ พ่อกำลังจะหาว่าผมผ่านเงินพ่ออยู่นะครับ เอางั้นก็ได้ผมไม่อยู่แล้วก็ได้ไอ้บ้านสังกะตังหลังเนี้ย <laughs> พ่อ เราคอยดูกันนะว่าผมอ่ะจะหาเลี้ยงตัวเองได้ไหม
บี บี ฟังพ่อก่อน ไอ้บี
นี่มันเรื่องจริงเหรอพี่บี
ใช่ เมื่ออาทิตย์ก่อนอ่ะ ที่พี่บอกว่าพี่ทำธุระเนี่ย ก็คือ พ่อ พ่อครับ พ่อเป็นยังไงบ้างครับไอ้อันมันโทรมาบอกว่าพ่ออาการไม่ค่อยดีเลยอ่ะเราไปหาหมอกันนะครับพ่อ
พ่อ ไม่ไปไหนนั่นนะลูก พ่อรู้ตัวดีว่าพ่ออาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน ที่พ่อให้บีมาวันนี้ พ่ออยากจะให้บีอ่ะ ดูแลธุรกิจทั้งหมดของบ้านเรา บีทำได้ไหมลูก
เออ ครับพ่อ
บีจำได้ไหม ที่พ่อพยายามจะสั่งสอนบีมาตลอด ว่าคนเรา ถึงแม้ว่าจะรวยมากขนาดไหน เราต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนทั่วไปด้วย ลูกทำได้ไหม ถือว่าเป็นการขอของพ่อก็แล้วกันนะลูก บีทำได้ไหมลูก
ครับพ่อ หลังจากที่ผมได้ออกไปใช้ชีวิตคนเดียวโดยไม่มีตังค์สักบาทเลยเนี่ย ผมก็รู้แล้วนะครับ ว่าความลำบากเนี่ยมันเป็นยังไง พ่อครับ ผมต้องขอโทษพ่อด้วยนะครับ ที่ผมไม่เคยฟังคำสั่งสอนของพ่อมาเลย ผมต้องขอโทษพ่อด้วยนะครับ
ลูกก็คือลูก ไม่เป็นไรลูก
พี่บี
ตอง เออ พี่ขอโทษนะ เมื่อก่อนเนี่ย พี่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ใช้เงินแบบไม่คิดอะไรอ่ะ แต่ตอนนี้พี่รู้แล้วนะ พี่ต้องขอโทษตองด้วยนะที่พี่โกหกตองอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ฉันเข้าใจแล้ว
เออตอง พี่มีเรื่องหนึ่งที่ ต้องทำอ่ะ เดี๋ยว ตองช่วยพี่หน่อยได้ไหม
โอ้ แดดดีคักดีแน่ เออบักลาจิมมี่ คือมาดูมามันแต่เศร้าแต่เสียแท้เนาะโทษโทษโทษขยันอีหลีเนาะนี่เนาะเป็นตะล่ำตะรวยแท้เนาะ
เรามื้อนี้เอาจักหน่วยละป่ะ
เออ ขอสามหน่วยแล้วกันเด้อ
ตามหน่วยทานจะเข้าด้วยครับเดี๋ยวบ่สุกอยู่
จ้า โอ้ยส่วนสิได้กินกินง่ายบ่เนาะนี่เนาะ
อืม สวัสดีครับคุณจิมมี่ขายดีไหมครับ
ก็ขายพอได้อยู่ครับ ว่าแต่คุณเป็นใครนะครับทำไมรู้จักชื่อผม
เออย่างมาซื่อๆก็เอิ้นซื้อกับเจ้าถือเสยแหม โอ้เจ้านี่เนาะ
ขอลอง เออ คุณจิมมี่ครับ
ครับ
นี่นะครับ ค่าไข่ปิ้ง ที่คุณให้ผมทานฟรีวันนั้น คุณจำได้ไหมครับเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วที่ผ่านมา รับไว้สิครับ
อ๋อ นี่คุณจริงๆเหรอครับ
ใช่ครับ
เอ่อทำไมมันเยอะจังเลยอะครับผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
คุณจิมมี่ครับ รับไว้เถอะครับ นี่เป็นเงินสินน้ำใจเพื่อเป็นการตอบแทนความดีของคุณ ที่วันนั้นน่ะคุณให้ไข่ปิ้งผมมากิน รับไว้เถอะนะครับ
โอ้ยเออบักลา โตจือป้าได้บ่ ตอนนั้นน่ะป้าก็ให้ตัวคือกันเด้
อ๋อ
<laughs>
เอ่อของป้าเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วนะครับ
ตีอุ้ย ข่อยคือมาดีใจคักแน่แท้
นี่ครับส่วนของป้า
<laughs> โอ้ยป้าก็ขอบคุณตัวหลายๆเด้อบักลาเด้อ <laughs> ฮะ นี่ตีตัวให้ป้า
ครับ ผมเอามาคืนป้าครับที่ป้าให้ผมในวันนั้นนะครับ
โอ้ย
เอ่อคุณจิมมี่ครับ
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับผมมีธุระต่อ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
เออ
คุณ
โอ้ยอามเอ้ยคันกูจังสิกูสิซอยเหลือมันหลายคนดอก